สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับ แล้วก็ทุกวันพุธแบบนี้นะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆกันครับ ที่จะเปิดให้บริการกันเร็วๆนี้นะ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปรับชมเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาดูที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม Jurassic World Primal Ops หลังจากเปิด soft launch ในต่างประเทศครับ ตั้งแต่ต้นปีครับ ล่าสุดก็เปิดลงทะเบียนล่วงหน้าบน store บ้านเรากันแล้วครับสำหรับเกมมือถือดูแลไดโนเสาร์นะแฟรนไชส์ของ Jurassic ของ Universe Studio ครับ โดยตัวเกมนั้นจะให้เราทำภารกิจออกช่วยเหลือไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ ให้รอดพ้นจากคนไม่ดีนั่นเองครับ ซึ่งเกมนั้นก็จะเป็นมุมมองแบบ Top Eye View ครับบรรยากาศฉากป่าสวยงามน่าเล่นเลย ให้อารมณ์แบบจูราสสิกเลยล่ะครับ ส่วนไดโนเสาร์นั้นก็มีให้เลือกกันเพียบครับ ที่สามารถเรียกออกมาช่วยในการต่อสู้ได้ด้วย และแต่ละตัวก็มีพลังและก็ความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ยิ่งตัวใหญ่เบ้งๆก็ยิ่งเก่งครับ งานนี้แฟนๆของ Jurassic World ชาวไทยเนี่ยเตรียมตัวจัดกันได้เลยนะครับ เกมต่อไป Eternal เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบน store บ้านเราเช่นเดียวกันครับสำหรับเกมฟอร์มยักษ์ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ระดับ Triple A ครับ ที่คนออกแบบตัวละครนะเป็นคนคนเดียวกับเกม Final Fantasy เลยมาออกแบบตัวละครภายในเกมนี้กันด้วย งานภาพกราฟิกสำหรับตัวเกมนี้ครับ คือจัดเต็มกันแบบสุดๆนะ กราฟิกของเขาเนี่ยเป็นแบบ ทรี ดี คุณภาพสูง สวยงามเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ทางด้านคอนเทนต์ก็จัดเต็มทั้งการสร้างตัวละคร มีเพศให้เลือกครับ เลือกหน้าตากันได้อย่างอิสระเลย มี skill มีไอเทมให้ Mix and Match ได้ตามใจชอบ เอาเป็นว่าใครที่ชอบนะ เกมนี้ตามลงทะเบียนรอกันไว้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นเกม Tree of Savior M เกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี สไตล์แฟนตาซีครับ งานดีอีกเกมหนึ่งเลย ผลงานจากทางค่ายของ ไอ เอ็ม ซี Game ครับ ที่ตอนนี้ก็เปิดรอบให้ test Closed Beta รอบที่ สอง กันแล้ว ให้ชาวเกมเมอร์เนี่ยที่สนใจครับ เข้าไป test กันจนถึงวันที่ หก มิถุนายนนี้เท่านั้นครับสำหรับน้องๆ หรือเพื่อนๆ คนไหนยังไม่รู้จักเกมนี้นะครับสำหรับ Tree of Savior เนี่ยเป็นเกมแนวแบบ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ครับ จากเวอร์ชัน พี ซี มาก่อน เน้นไปที่การเก็บเลเวลแล้วก็ผจญภัยครับ มีทั้งการฟาร์มมอนลงดัน ถือว่าตัวเกมนี้มีสไตล์ของตนเองเลย บวกกับได้กลิ่นอายของความเป็น Ragnarok อยู่พอสมควรครับ โดยรวมถือว่าน่าเล่นมากๆนะ ใครอยากจะ test อยากจะเข้าไปลองอะไรใหม่ๆ ก็ตามไปลุยกันดูได้เลยครับ มาดูกันต่อกับเกม Honkai Star Rail เกมใหม่ตัวที่สี่ของซีรีส์ Honkai ครับจากมิโฮโยนะซึ่งตอนนี้ก็เปิดทดสอบ Closed Beta กันแล้วครับทั้งฝั่งของ พี ซี แล้วก็ Mobile กันเลยครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะมาในแนวแบบ Turn Based สี่ตัวละครที่มาในธีมของไซไฟล้ำยุคครับซึ่งตัวละครหลักๆเนี่ยจะมาจาก Honkai Impact สาม ครับที่เอามาไว้ในเกมนี้ด้วยแน่นอนว่าตัวเกมนั้นจัดเต็มทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็ gameplay ครับทางด้านของงานภาพกราฟิกนั้นถือว่ากินขาดมากๆนะสวยคมสมกับเป็นเกมจากมิโฮโยเลยก็ว่าได้ครับทั้งรายละเอียดของฉาก detail การต่อสู้โมเดลตัวละครสกง skill อะไรพวกนี้ครับดูดีน่าเล่นไปหมดเลยใครที่ได้สิทธิ์เข้าไป test นั้นถือว่าโชคดีมากๆเลยนะยังไงติดตามรอเวอร์ชั่นเต็มกันทีนะครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมต่อไป Three Kingdom Origin มากันแทบทุกสัปดาห์เลยนะสำหรับเกมที่อิงจากนิยายสามก๊กครับโดยเกมนี้ตัวเกมเขาจะมาแนววางแผนการรบครับแย่งชิงพื้นที่สร้างทัพแล้วก็อัพฐานครับตามแบบฉบับของสามก๊กเข้านั่นแหละครับจุดเด่นคือแผนที่เขาใหญ่โตมากๆนะฉากและก็ตัวละครนั้นดูดีใช้ได้เลยตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบน store ไทยครับไม่แน่ใจว่าภาษาไทยจะเข้าด้วยหรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆครับใครที่ไปลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยมีสิทธิ์ได้ skin Limited Edition เลยเอามาใช้กันแบบฟรีๆครับพร้อมของรางวัลมากมายอีกเพียบใครที่สนใจชอบสไตล์สร้างฐานอะไรแบบนี้นะถือว่าพลาดไม่ได้กันเลยละครับ ถัดมาเป็นเกม Swords of Legend M ใครที่ร้อนวิชาครับอยากออกไปท่องยุทธจักรนะมาดูเกมนี้กันดูได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้เขาเปิดรอบ closed beta กันถึงวันที่สี่มิยอนี้ครับสำหรับตัวเกมนั้นก็อ้างอิงมาจากซีรีส์กำลังภายในเลยมหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพครับซึ่งเคยทำเป็นเกม พี ซี กันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ถือว่าได้รับความนิยมมากๆกันเลยครับซึ่งในเวอร์ชันมือถือนั้นครับจะมาแนวแบบ Turn Based อาร์ พี จี นั่นเองที่การันตีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นบวกกับ ซี จี งานภาพกราฟิกแบบอลังการงานสร้างจัดใหญ่จัดเต็มทั้งเอฟเฟกต์แสงสีรวมไปถึงระบบการเล่นครับแถมกระแสของตัวเกมนี้ก็ถือว่ามาแรงซะด้วยนะครับงานนี้ต้องไปลองกันหน่อยแล้วล่ะครับ มาต่อกันที่เกม Merge Kuya Island เป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพจาก Netmarble ครับที่เคยสร้างความประทับใจไปก่อนหน้านี้จากต่างแดนครับซึ่งล่าสุดตอนนี้เขาก็เตรียมจะเข้ามาเปิดที่ไทยกันแล้วครับแล้วก็เปิดให้เราลงทะเบียนล่วงหน้าผ่าน store บ้านเราครับให้ชาวเกมเมอร์คนไทยเนี่ยได้เข้าไปจัดกับเขาบ้างสำหรับตัวเกมนี้จะมาในแนว simulation ที่จะให้เราสร้างและก็ตกแต่งเกาะของเราให้สวยงามตามสไตล์ของเรานั่นเองครับโดยตัวเกมมีระบบเด่นๆคือการ merge ครับหรือการรวบรวมสิ่งก่อสร้างครับเพื่อหาวัตถุดิบและก็ขยายดินแดนออกไปเรื่อยๆ รับรองว่าสนุกจนลืมเวลากันเลย ใครที่ชอบสายนี้นะ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมมือถือที่ปีนี้น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งกันเลยครับ เกมต่อไป Final Fantasy เจ็ด Ever Crisis เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองมากๆครับในฝั่งของเกมมือถือที่หลังจากเปิดตัวกันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดก็เตรียมเปิดให้บริการกันอย่างเป็นทางการครับประมาณเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วครับตัวเกมจะรวบรวมเรื่องราวจากจักรวาลของ Final Fantasy เจ็ด ทั้งหมดครับมาบอกเล่าใหม่แบบแบ่งตอนเพื่อให้ติดตามง่ายมากยิ่งขึ้นพร้อมระบบ gameplay action แบบ Single Player ครับที่ผสมผสานความเป็นภาคของต้นฉบับที่มีตัวละครแบบตัวจิ๋ว size mini ครับแต่เมื่อตัดเข้าสู่ฉากต่อสู้จะเป็นกราฟิกแบบรีเมคครับเรียกง่ายๆว่า two in one กันเลยบอกเลยครับว่าเกมนี้แฟนๆของ Final เนี่ยไม่ควรพลาดเลยแหละครับ ต่อไปเป็นเกม Call of Duty Project Aurora เปิดตัวบนมือถือกันบ้างแล้วนะครับสำหรับเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Call of Duty ครับเรียกได้ว่ามาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยกันเลยครับซึ่งมารอบนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นเกมที่ทาง Activision ควบคุมงานด้วยตนเองครับสำหรับตัวเกมยังคงเป็นแบบเอาชีวิตรอดแบบ Battle Royale คล้ายๆกับ Warzone นะมาพร้อมกับรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วครับเน้นการยิงปืนที่แม่นยำเป็นหลักใครไม่แม่นเนี่ยก็อาจจะเป็นไก่ให้เขายิงหัวก็เป็นได้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตัวเกมยังไม่ firm นะครับว่าจะมาในธีมของสงครามเหมือน Warzone หรือเปล่านะครับเพราะยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาเอาเป็นว่าใครที่สนใจครับรอฟังข่าวดีอีกทีแล้วกันนะครับ เกมต่อไป Battlefield Mobile ล่าสุดจะเปิดทดสอบ Alpha Test รอบใหม่ครับให้แฟนๆได้เข้าทดสอบความมันกันอีกแล้วครับสำหรับเกม Tactical เอฟ พี เอส ชื่อดังจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง อี เอ ครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าสนใจเอามาให้เล่นกันอีกด้วยครับอย่างเช่นโหมดใหม่นะอาวุธใหม่แผนที่ใหม่อะไรพวกนี้นะครับโดยตัวเกมยังคงเน้นย้ำความสำคัญในเรื่องของการเล่นแบบ team play ครับและยังคงเสน่ห์ของภาคต้นฉบับที่ถูกพัฒนาให้ตื่นเต้นกว่าเดิมซึ่งเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นคลาสหน่วยรบต่างๆครับสามารถปรับแต่งคลังแสงและเลือก skill ในการใช้งานครับเพื่อให้เข้ากับแนวทางการเล่นของแต่ละคนได้งานนี้ครับคอเกม เอฟ พี เอส เนี่ยติดตามรอกันไว้ได้เลยครับ มาต่อกันที่เกม Eternal Evolution เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบน store บ้านเรากันแล้วครับสำหรับเกมมือถือ อาร์ พี จี จัดทีมต่อสู้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เราจะได้ summon train และวิวัฒนาการฮีโร่กว่า สามร้อย ตัวกันเลยครับซึ่งแต่ละตัวเนี่ยอย่างเท่นะตัวเกมมีโหมดการเล่นแบบ พี วี อี และก็ พี วี พี ครับที่สามารถดวลเดือดกับผู้เล่นคนอื่นได้งานภาพกราฟิกจะมาในแบบ ทรี ดี สวยคมเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มครับเอาเป็นว่าใครที่สนใจครับไปลงทะเบียนรอล่วงหน้ากันไว้ได้เลยครับ ปิดท้ายสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกมประจำสัปดาห์นี้นะครับกับเกม God Legacy Alchemist สำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมแนวแบบ ทรี ดี Idle นั่นเองครับที่จะให้เราบุก dungeon นะแล้วก็ต่อสู้ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุครับทั้งดินน้ำลมและก็ไฟกันเลยซึ่งระบบการต่อสู้นั้นเน้นไปที่ความเป็นอัตโนมัติครับเล่นกันเพลินๆแบบชิลๆได้ทุกที่ทุกเวลานะแถมยังพ่วงมาด้วยระบบอื่นๆที่น่าสนใจกันอีกเพียบครับที่รอให้ชาวเกมเมอร์นั้นได้เข้าไปสำรวจกันโดยตอนนี้ตัวเกมเปิด Close Beta กันแล้วครับใครที่สนใจนะตามไปลองตามไป test ตามไปจัดกันดูได้เลยครับ ก็ครบทุกการอัปเดตข่าวสารเกมมือถือที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้กันแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารเกมใหม่ๆเนี่ยก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนของช่อง SeasonTH Studio กันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆเวลาที่ช่องของเรานั้นอัปเดตคลิปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ